จาพนมแม้ดังระดับโลก ขอกลับทำนาที่บ้านเกิด ช้างพาโกยค่าตัวหมื่นล้าน ค่าตัวพุ่งๆรวยๆของแท้สำหรับซุปตาร์ จาพนม ทัชกร ยีรัมย์ที่รับบทเด่นในหนังฟอร์มยักษ์ เรื่อง The Expendables สี่ เจอซุปตาร์ฮอลลีวูดแน่นจอเช่น ซิลเวสเตอร์ สตอลโลน เมแกน ฟ็อกซ์ ดอล์ฟ ลันเกรน เคอร์ติส ฟิฟตี้เซนต์ แจ็กสัน และเจสัน สเตแธม ผลงานหนังเด่นๆ ที่จีนและฮอลลีวูดมีหลายเรื่อง จึงไม่น่าแปลกใจอะไรที่ค่าตัวของจาจะพุ่งสูงขึ้นจากเรื่องนี้ เรื่องดังกล่าวค่าตัวสูงขึ้นเยอะมากๆ เพราะรับบทเด่นอยู่ คาดว่าจะฟาดเงินไปกว่า สอง ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ หกสิบ ล้าน กระแสจายังไปได้ดีอยู่ ส่วนหนึ่งเพราะได้ผู้จัดการที่เก่งเป็นงานคอยดูแลทุกอย่างให้ตลอด จาพนม ยีรัมย์หรือโทนี่จา จากสตันท์แมนผู้อยู่เบื้องหลังจนก้าวมาอยู่เบื้องหน้า พร้อมแจ้งเกิดจากหนังเรื่ององค์บาก ในช่วงสถานการณ์ผ่านมาได้เดินทางกลับสุรินทร์พักผ่อนและใช้ชีวิตที่บ้านนาแบบสบายๆ แฟนๆ พากันถูกอกถูกใจวิถีชีวิตติดดินของเขา จาพนมเคลียร์คิวแน่นได้แล้ว หอบเงินปึกใหญ่ไปให้แม่ แถมก้มกราบงามๆ พร้อมพุ่งไปหอมฟอดใหญ่ๆ ทำเอาคุณแม่ยิ้มไม่หยุด ปลื้มปริ่มสุดขีด ยากที่จะอธิบายความรู้สึกในใจได้ทั้งหมด แม้ว่าจะดังไปไกลถึงระดับโลก เขายังไม่ลืมบ้านเกิดจากถิ่นที่มา โดยไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตที่ต่างจังหวัดกับครอบครัว ก็ยังใช้ชีวิตที่แบบพอเพียงเรียบง่าย แถมได้เผยภาพน่าประทับใจของเขากับครอบครัว กับบ้านเกิดที่สุรินทร์ พร้อมหน้าพร้อมตา บ้านหลังอบอุ่นกลับมาพักผ่อนบรรยากาศที่แสนสุข อยู่ท่ามกลางทุ่งนา อีกทั้งอากาศดีมากๆอีกด้วยค่ะ